5 เบอร์ 20 บาท 15 เบอร์ 50 บาท ไม่แพงจริงๆเลยนะคะแวะมาเล่นแวะมาเสี่ยงโชคได้เลยค่ะ
20 บาทเท่านั้นครับผมกับไข่ปลาการกุศลตรงนี้นะฮะทุกใบมีของรางวัลให้แน่นอนนะฮะกับบูธของเรามาลุ้นรับของรางวัลกันดีกว่าอยากได้อะไรในร้านเล็งไว้ก่อนได้เลยฮะคุณพี่ ด้านในร้านมองเข้ามาจะเห็นเป็นทีวีจอ LCD 2 เครื่องตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางนะฮะยังลอยอยู่ในบ่อยังไม่มีใครตักขึ้นมาได้นะจ๊ะมีพัดลมอยู่ตรงนั้นนะฮะเมื่อสักครู่ออกไปแล้ว1เครื่องด้วยกันหม้อหุงข้าวออกไปแล้ว4เครื่องเดี๋ยวจะหาว่าโม้แต่ออกไปจริงๆนะ4 เครื่องแล้วนะฮะ
จับสลากการกุศลนะคะ 5 เบอร์ 20ค่ะ 5 เบอร์ 20 15 เบอร์ 50 บาทนะคะไม่แพงจริงๆเลยค่ะ
ผ้านวมอีก 4 ผืนด้วยกันนะฮะ สนใจก็แวะกันได้แค่ใบละ 20 บาท มีทั้งรางวัลเล็กและรางวัลใหญ่ท่านใดได้รางวัลเล็กไปไม่ต้องน้อยใจครับผมเพราะว่าเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์นะฮะเราสมทบทุนให้กับสภากาชาดไทย
5 เบอร์ 20 บาท 5 เบอร์
ได้รางวัลเล็กไม่เป็นไรได้ร่วมทำบุญด้วยกันครับผมตรงนี้เลยฮะแค่20
20 บาทนะคะ
บาทเท่านั้นกับไข่ปลาการกุศลท่านใดสนใจนะฮะซื้อตั๋วด้านนี้เลยครับมองตามมือคนพูดมาเลยมองตามมือมาเลยครับผมยืนเขย่งอยู่นะฮะซื้อตั๋วด้านนี้รับตะกร้าหยิบกระชอนแล้วช้อนไข่ได้เลยแค่ใบละ20 บาทเท่านั้นทุกใบเรามีของรางวัลให้แน่นอนนะฮะร่วมสนุกกันก่อนได้นะครับผม ท่านที่กำลังตักไข่อยู่นะฮะรบกวนนิดนึงนะครับตอนนี้ข้างบ่อค่อนข้างเปียกนะฮะรบกวนระวังด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะลื่นถลาลงบ่อไปนะจ๊ะ20 บาทเท่านั้นครับผมกับไข่ปลาการกุศลนะครับ20
เอาคนโชคดีไป
บาทเท่านั้นเองทุกใบมีของรางวัลให้นะฮะมาร่วมตักของรางวัลกันได้ตรงนี้นะครับ
จับสลากการกุศลไหมคะ5 เบอร์ 20 บาท 5 เบอร์ 20 บาท 15 เบอร์ 50 บาทเท่านั้นเองไม่แพงจริงๆเลยนะคะภายในบูธยังมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักรออยู่เพียบเลยนะคะแวะมาเล่นแวะมาเสี่ยงโชคได้เลยค่ะไม่แพงจริงๆนะคะ5 เบอร์ 20 บาท 5 เบอร์ 20 บาท 15 เบอร์ 50 บาทเท่านั้นเองนะคะแวะมาเล่นแวะมาเสี่ยงโชคได้เลยค่ะวันนี้ตุ๊กตาออกจริงนะคะออกหลายรอบแล้วด้วยแวะมาเล่นแวะมาเสี่ยงโชคกันได้เลยค่ะ
แวะตักไข่กันก่อนได้เลยนะฮะ
จับสลากไหมคะ5 เบอร์ 20 บาท
อ้าวผ้านวมนะฮะออกอีกหนึ่งผืนแล้วนะจ๊ะ5ผืนแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมผ้านวมออกกันอีกแล้วนะฮะเมื่อวานออกไป9ผืนด้วยกันวันนี้เลยซื้อมาเพิ่มแต่นี่ออกไปแล้ว5นะฮะสงสัยต้องไปซื้อมาเพิ่มอีกพรุ่งนี้นะฮะตรงนี้แค่ใบละ20 บาทเท่านั้นกับไข่ปลาการกุศลนะครับผมสนใจซื้อตั๋วด้านนี้ได้เลยมองตามมือเลยฮะยืนเขย่งอยู่ด้านนี้นะครับกลัวไม่เห็นนะใบละ20 บาทเท่านั้น
กันได้เลย
ทุกใบเรามีของรางวัลให้แน่นอนนะฮะ
นะคะเล่นเยอะยิ่งได้เยอะนะคะแวะมาเล่นแวะมาเสี่ยงโชคกันได้เลยค่ะ5 เบอร์ 20 นะคะ5 เบอร์ 20 15 เบอร์ 50 บาท 35 เบอร์ 100 บาทนะคะ เล่นเยอะยิ่งได้เยอะค่ะแวะมาเล่นแวะมาเสี่ยงโชคกันได้เลยค่ะตุ๊กตาน่ารักน่ารักยังรออยู่เพียบเลยนะคะ
20 บาทเท่านั้นกับไข่ปลาการกุศลนะฮะสำหรับท่านที่กำลังตักไข่อยู่นะครับผมมองเข้าไปด้านในร้านเอ๊ะของรางวัลเรามีสีชมพูเยอะแยะเลย ของรางวัลสีชมพูจะอยู่ในไข่สีชมพูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแอบใบ้ให้เล็กๆนะครับผมตรงนี้แค่ใบละ 20 บาทเท่านั้นสำหรับท่านที่สนใจนะฮะใบละ 20 บาทกันไปเลยกับไข่ปลาการกุศลสนใจก็แวะทางด้านนี้เลยครับผมซื้อตั๋วด้านหน้ารับตะกร้าหยิบกระชอนแล้วก็ช้อนไข่กันได้เลยนะจ๊ะ ทางนู้นดีกว่า ไปทางนู้นดีกว่า
ไม่ว่าหนุ่มว่าสาวว่าเฒ่าว่าแก่ปวดหมดผมยังปวดเลย ผมให้หยิบขึ้นมาขอบคุณมากนะครับคุณพี่ นะครับใช้ดียังไงโฆษณาบอกต่อ ปวดมาทาเมื่อยมาทา ซึ่งเป็นแบบของธรรมชาติในราคา10 บาทเท่านั้น ท่านเลือกด้วยกันหลายกลิ่น กลิ่นส้ม ปวดหรือทั่วที่ขาปวดหลังปวดหรือจะเป็นกลิ่นน้ำหอม หรือจะเป็นกระบุนก็มีจำหน่ายให้ครับในราคา10 บาทเท่านั้น ในตู้เสื้อผ้าครับ ได้แมลงสาบเดินแล้วปวดนั่งปวดอะไรก็ปวดได้ทรมาน สุขภาพเรา ปวดที่มา เป็นน้ำหอมจากอากาศครับ ลองมาซื้อมาทา นะครับทดลอง ปวดหลังปวดเอว เส้นยึดเส้น ข้อเข่า ทดลองทา
ร่วมทำบุญกันได้เลยนะคะ40 บาท 100 บาทแวะมาต่อแถวซื้อบัตรกันได้เลยนะคะ ใครชอบเล่นไหนเบอร์ไหนนะคะมาเลือกกันได้เลย
รับทองคำหนักสูงสุดนะครับมูลค่า ทองคำหนัก60 บาทนะครับมูลค่า
เชิญเลยค่ะพี่ๆน้องๆนะคะที่เดินอยู่ด้านหน้านะคะแวะมาร่วมทำบุญกับร้านสอยดาวดูแล นะคะ
นอกจากนี้นอกจากมอเตอร์ไซค์แล้วท่านยังมีโอกาสเป็นเจ้าของทองคำหนัก50 บาท